สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพามาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 31 เดือน 8 พ.ศ. 2566 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็นะครับ ก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน แต่เซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจนอยมัดรวม ลาว ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 30 เดือน 8 พ.ศ. 2566 นะครับ ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 31 นะครับ ก็จะสรุปผลแนวทางวันที่ 30 เดือน 8 พ.ศ. 2566 สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆหวยดัง ๆ จากทางช่องนะครับผม วันนี้ เรามาสรุปแนวทางกันเลยนะครับ ดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ดูไปพร้อม ๆ กันเลยลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์นะครับ เวลา 15:30 น.นะครับลาวสตาร์บน 166 ล่าง 29 นะครับ เมื่อกี้สรุปไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อยก็เลยสรุปใหม่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้วางนะครับผม มาดูนะครับ บน 166 ลาวสตาร์ล่าง 29 ลาวสตาร์นะครับ ก็เข้าไปที่วิ่ง ล่างวิ่ง 2 นะครับลาวสตาร์จับคู่ก็มาที่ 29 ตรงๆนะครับลาวสตาร์นะครับผม มาดูกันต่อนะครับเฉพาะกิจนะครับบน 318 ล่าง 20 นะครับ เฉพาะกิจก็เข้าไปที่วิ่ง 3 นะครับ วิ่ง 3 บน วิ่ง 3 บนนะครับ เข้าแค่วิ่ง 3 นะครับ ส่วนล่างนะครับ ก็เข้าวิ่ง 2 นะครับ ล่างวิ่ง 2 เฉพาะกิจนะครับ เข้าแค่วิ่ง 2 นะครับ วิ่งรูด 2 นะครับผม มาดูกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบน 610 ล่าง 83 นะครับ 610 ล่าง 83 ก็เข้าไปที่นะครับ วิ่ง 3 อีกนะครับ พิเศษนะครับ พิเศษรอบพิเศษเข้าไปที่วิ่ง 3 จับคู่นะครับ เซียนขอนแก่นก็ จับคู่นะครับ เจาะไปที่ 38 นะครับ มา 83 นะครับ รอยรอบพิเศษ เข้าไปที่ 83 นะครับ ให้ 38 มา 83 นะครับ เน้นๆเลย ก็มาดูกันต่อ นอยรอบปกติบน 51 ไอ้5 51 ล่าง 11 นะครับ หลุดนะครับ วันนี้หลุดเฉพาะกิจ เอ้ยจะ พูดผิดอีกแล้วครับผมเนี่ย ปกตินะครับ 511 ไม่ใช่อีกแล้ว 551 ล่าง 11 ก็วันนี้ รอบปกติก็หลุดไปนะครับ มาดูรอบ VIP กันเลยนะครับ มาดูรอบ VIP กันเลย บน 653 ล่าง 53 ก็ มาดูลาวพัฒนานะครับ อ๋อ VIP นะครับ ไม่จำเลยนะ VIP นะครับ บน 653 ล่าง 53 VIP ก็เข้าบน เด้งบนเด้งล่างไปเลยนะครับ สรุปผลเข้าวิ่งบนเข้าวิ่ง 3 ล่างเข้าวิ่ง 3 นะครับผม เจาะเน้นๆไปที่ 5เจาะเน้นๆไปที่ 35 นะครับ มา 53 นะ ให้ 5 ให้ 35 มา 53 รอบ VIP นะครับ เด้งบนล่างเลย ก็มาดูกันต่อนะครับลาวสตาร์นะครับ ลาวพัฒนา มองไม่ค่อยเห็นโทษที โทษทีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เห็นคนเขียนอาจจะมองไม่ค่อย เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ มาดูนอยรอบ มาดูลาวพัฒนาแล้วลาวพัฒนานะครับ 529 ล่าง 25 นะครับ ก็เข้าบนนะครับ เข้าไปที่ บนนะครับ 529 นะครับ 529 บน ก็ล่างก็ 25 เซียนขอนแก่นก็ เข้าไปที่วิ่งบนนะครับ เข้าไปวิ่งที่วิ่ง 2 นะครับ บน ล่างก็เข้าที่วิ่ง 2 นะครับ ส่วนตัว ลาวพัฒนานะครับ จับ ลาวพัฒนานะครับ ก็มาที่ 29 นะครับ ลาวพัฒนา เข้าไปที่ 29 ตรงๆนะครับ ส่วนล่างนะครับ ลาวพัฒนาก็เข้าไปที่ 26 ตรงๆนะครับ ลาวพัฒนา 26 ตรงๆ เด้งบนล่างเลยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ วันที่เท่าไหร่ นะครับ สำหรับ สรุปผลก็ผ่านไปเรียบร้อยใครตามเซียนขอนแก่นก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับทุกๆท่านพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับก็ อันนี้เอียงแล้ว ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตั้งตาจับตามองดูดีๆนะครับ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมก็ สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาดูวันที่31เดือน8พ.ศ. 2566นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเซียนขอนแก่นก็จะทำไปพร้อมๆกันเลย เซียนขอนแก่นนะครับ เบิ้ลนะครับ เบิ้ลนะครับสำหรับ หุ้น นอยรวม ลาว นะครับ ลาวพัฒนาลาวโจร ลาวพัฒนาลาวโจรลาวอะไรก็ได้นะครับเล่นได้หมดทุกลาวนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติส่วน ดาวนะครับอันนี้คือดาวโจร VIP ดาวโจรปกติดาวโจร VIP นะครับสำหรับลาวนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันขอนแก่นก็จะทำไปพร้อมๆกันเลย ดูนะครับดู เราสรุปผลไปเรียบเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเลขเด่น เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดเท่ากับ4กับ3นะครับ จับคู่ ชุดเด่นได้4กับ3 1ชุดนะครับผมส่วนตัวเบิ้ลนะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยเบิ้ลนะครับก็คือ4 4 3 3นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดวิ่งรูด4วิ่งรูด3เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด4นะครับผม จับคู่กันเลยนะครับสำหรับท่านใดมีทุนเยอะก็ สามารถนำไปเล่น19ประตูได้ส่วน ท่านใดมีทุนน้อยก็ นำไปจับ คู่กับเซียนขอนแก่นนะครับผม4 6 4 7 4 8 49 แล้วก็ 40 นะครับ ส่วนล่างก็คือ 36 37 38 39 30 นะครับ 36 37 38 39 30 นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดเด็ดหวยดัง ๆ จากทางช่องนะครับ สำหรับเด่นวิ่งรูด 4 วิ่งรูด 3 ก็จับคู่ไปให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเจาะนะครับก็เจาะไปที่ 46 47 49 แล้วก็ 40 นะครับ ส่วนรอง 3 ก็จับคู่ไปที่ 36 37 39 แล้วก็ 40 นะครับ เน้น 4 คู่หน้านะครับ เน้น 4 คู่หน้านะครับ แล้วก็เน้น 4 คู่ท้ายนะครับ สำหรับตรงกลางนะครับ ตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนฮะ กันทุนนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ทันนะครับ ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ไปดูในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ บอยไม้ สระอี ทอทหารสระอีนะครับ BT จุดนะครับ CHAN ครับ CH C ตัวใหญ่ N ตัวเล็กนะครับ ANNEL นะครับ BT Channel นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ผ่านเข้ามาใน YouTube ของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็หยุดดูสักนิดนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ผมมาดูกันเลยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจกันและกันนะครับ วันนี้ก็ เซียนขอนแก่นก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แคปหน้าจอแคปได้แคปเลยนะครับ แคปได้แคปเลยนะครับ